นี่ก็เราก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เราจะทำการตั้งแคมป์นะครับ ตอนนี้ก็ ก่อไฟก่อนนะครับ ประชุมเพลิงกันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็รอดูนะครับ ว่าสนุกไหมนะครับคืนนี้ ครับตอนนี้ก็มุงผ้า ฟันชีตเสร็จแล้วนะครับเนี่ยนะครับ เราก็เดี๋ยวยังเหลือแค่ผูกเปลนะครับ คนละมุมคนละมุมนะแล้วก็เอาไม้ขัดกับซอกหินนะครับ เพื่อทำการผูกเปลกับต้นไม้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังต้มน้ำร้อนพวกกินกาแฟอะไรไปก่อนนะครับ ก็ฝั่งนี้น้าเขาก็ กำลัง ตกปลานะครับ แต่ว่าน้ำมันกระแสแรงมากเลยครับ กระแสแรงมากเลย เดี๋ยวจะลองดูนะครับเดี๋ยวถ้า ติดยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวผมก็จะไปหาฟืนมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าน่าจะไม่พอนะครับพี่ๆหาฟืนเสร็จก่อนค่ำเราต้องผูกเปลให้เสร็จก่อนค่ำนะครับครับตอนนี้เราก็มืดกันแล้วนะครับพี่ๆก็กำลังจะหุงข้าวนะฮะ อ๋อป่ารอบข้างก็เริ่มมืดกันแล้วนะครับ พอผม
น่าน่าจะพอ
น่าจะพอแล้ว โอเคครับเราจะไปล้างข้าวสารนะบริเวณอ่าริมลำคลองนะ นี่นะ ก็ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ก็เลยทำการผูกเปลแล้วนะ เมื่อกี้ผมก็ผูกไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดู มองไม่เห็นนะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับเมื่อกี้ได้ผูกไปแล้วนะเนี่ย นี่ของผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการหุงข้าวน่าจะเป็นข้าวกับมาม่านะครับวันนี้
หมายนั่นคืนขึ้นเล่นะ
นี่นะเดี๋ยวพี่ผมจะไป ล้างข้าวสารนะบริเวณริมคลองด้านล่าง
เอาไหม
ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็กินง่ายๆนะ
โอเคน้องล่างด้วยเหรอ
แต่ก็น่าจะเดี๋ยวมืดสักหน่อยนะกินข้าวอะไรเสร็จก็ไปเดี๋ยวไปจะไปหากุ้งนะครับพี่พี่ หากุ้งมากินวันพรุ่งนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีกุ้งหรือเปล่าน้ำมันเยอะมาก ก็ฝั่งนู้นเขาก็ตกปลากันอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น นี่นะครับสุกแล้วครับพี่พี่
กาทุกแล้วกาทุกแล้วควรควรความบุ่ม <laughs> ไอ้
<laughs>
เอาคนจึงตองดิ อ๋อ
เอาไหมนะ เออน่าเลยเนี่ย
มานี่มา
เออหาไม่เอาแล้วนะ อ๋อสุกแล้วครับข้าวหม้อใหญ่เลยครับ อืม
กินข้าวเราครับ
นี่ก็
เรามีแต่ข้าวอย่างเดียวครับ
มีแต่ข้าวเลย
ไม้หลางออกมาตอนนี้ตอนเอาหลางออกมาตีไม้กล้วย
ยกออกยกออกไอ้กินออกตัว
บอกเอา ยกออกมา หลางมาตีไม้กล้วยนี่
เฮ้ยเฮ้ยโดน
นี่ตังนี่
เดี๋ยวไม้กล้วยนี่
ตังไม่ได้
ตั้งหลางก่อนก็ได้ดงก่อนก่อนเดี๋ยว ถ้ากล้วยแรงใหญ่ตรงนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาชาติ
เอานี่ตังนี่ตังนี่
น้ำบดจด เอ้ย
โดนนี่มันกล้วยแรงนะตานุ
ไม่ไม่ก้อย
ความไม้แล้ว
โอเคครับพี่พี่ซอน่าจะ
ความเดียว
จ้าปนเหรอเอาปิดว่าจ้ะ
ฝั่งนู้นจะเป็นอ่าน้ำร้อนกินกับมาม่า
แต่ว่าไม่นี่ดงก็ได้ดง
ความไม่กิโดความ
เอาฝามาปิดก่อนครับผม อุ่นให้มันสุก
ความ
อย่างดีก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอน โอเคครับพี่ๆตอนนี้ก็
ได้ยาม
ได้เวลาของการกินข้าวเมนูครับมาม่า ข้าวหนึ่งหม้อ จัดมาเลยครับวันนี้
เมนูเมนูเด็ด เนาะ
เดี๋ยว
ไหน
ได้รู้เลยว่ามันออกไม่ต้องไม่ตกนะ
หืม ดาวอีก อ้าวมาซื้อหอย
ได้จอนแล้วเมื่อกี้ผมก็ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วนะครับแล้วเราก็ ทำการกิน
เฮ้ย ขึ้นมาละ
ไปเลยเลยเออ
แล้วกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูหา
เอาได้ได้ได้
กุ้งนะครับว่าริมลำธารจะมีหรือเปล่านะ
เอาลูกเจ้าน้องจอน้อง
เดี๋ยวจะเดินดูนะครับหลังหลังจากกินข้าวเสร็จนะ
ไม่โจนี่ไว้กดเก้าแต่ อืมอย่างเลย
อันนี้จอ
ครับพี่พี่
ไม่ผมอย่างเลย
นี่เออนี่ เอามาวางกัน
ที่เจอหมูสังนะครับก็เป็นสัตว์ป่าสงวนนะครับ แต่มันอยู่บนยอดสูงมากตาแดงๆตอนนี้เราจะไปดูกุ้งนะ ว่าเราจะเจอกันบ้างหรือเปล่า ดูนะ มีสองคนแล้วนะ ดูว่าจะได้หรือเปล่า ยังไงดูเด่น นี่ยังตัวเล็กก็เบอร์ นะครับพี่พี่ นะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตาแดงๆนะ เดินลงมาแล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับ ก็เดี๋ยวจะหาตัวอื่น น้ำกระแสแรงหายากครับ ครับพี่ๆมันมีแต่ตัวเล็กครับกุ้งก็เลย อยู่ลำบากแล้วก็จับยากด้วยครับตัวเล็กๆก็เดี๋ยวจะเดินหาอีกสักหน่อยครับถ้าไม่เจอก็น่าจะกลับไปที่แคมป์นะครับ เสียดายนะครับเรามาช่วงฝนตกด้วยน้ำเยอะก็เลยหาอะไรก็ยากไปหมด มีกุ้งไม่ได้นะครับได้กบมาแทนนะ เดี๋ยวเราไปดูกบกันนะ ปึ๊บ ให้ดูดำ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผม อ่า นี่นะครับโอ้ตัวโตมากเลย กบ ขาเป็นขาหัวเป็นหัวเลย ตัวโตมากครับ กุ้งไม่ได้ได้กบมาแทนครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับ ก็ไม่ได้เจออะไรมากนะก็
เร็วนะ
เจอแค่กง กงตัวกงนะครับกับกบกบได้มาหนึ่งนะครับเมื่อกี้แล้วก็กุ้งตัวเล็กๆแต่ว่า
เจอในตั้นโกงโกง
นานาก็ก็กำลังเดินอยู่ฝั่งนู้นเหมือนเดิมนะครับ เดินอยู่ฝั่งนู้น แต่ผมอ่ะกลับมาชำระเนื้อชำระตัวแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ แต่ก็น่าจะ นอนพักผ่อนเอาแรงสำหรับพรุ่งนี้ก่อนนะครับ ยังไงพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยผมจะเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆมาให้ดูนะครับว่าสวยไหมนะครับ แล้วเราจะเดินทางกลับก็ประมาณสักเก้าโมงกว่าๆสิบโมงนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอเช้าพรุ่งนี้นะครับว่าสวยไหมนะครับ
ยากโดด
ในน้ำตกที่ไม่มีใครมาถึงกันง่ายๆนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ ยาว
ว่าแต่ต้องไม่ค่อย ยิงไปนู่น
สวัสดียามเช้าครับพี่ๆ ก็เช้าวันนี้ก็อากาศ เย็นมากครับ ก็ ตอนนี้เราก็กำลังอ่ะ ต้มน้ำกินกาแฟนะครับโอ้ เราจะใช้กาแฟสักเจ็ดห่อนะครับกับน้ำเท่านี้ กินหลายคนนะฮะ
หมากไม้นำ
ออกเลยไหม ออกแล้วกินเลยไหม แล้วก็บรรยากาศตอนเช้าก็เนี่ยครับ
จะเล่ก็ต้องรับเลย ยาวกว่ามัน
สบายมากครับ เราเอาน้ำมา
ยาวเรียนมาอย่าง
มาจากฝั่งนู้นนะ
ได้ที่ตรงนั้น
กระซัดมาฝั่งนี้โอ้ยเย็นมากเลยครับ
นั่นเป็นกันนะตอมตอม
แล้วก็ เมื่อคืนก็เจอพวกอ่า
มันได้กวดแต่ล่วง พูดไปเร็วนั่นก็งามเงิน
สัตว์ป่าเยอะมากนะสัตว์ป่าสงวนนะครับ
กอง
ก็
อันตรายกัน
เราก็แค่ดูนะครับ
อืม
แต่สำรวจ
ราม
เดี๋ยวเราก็จะกินกาแฟอะไรกันก่อนนะครับแล้วก็น่าจะหุงข้าวก็อะไรเนี่ยก่อนกลับ
แล้วกดโคกนวลด้วยเราเลย
ทำอะไรกินก่อนกลับนะ
ผมใจอย่างนี้
เรากินทั้งหมดอ่าประมาณเจ็ดห่อนะครับใส่ในหม้อเนี่ย
มึงเกี่ยวเร็ว
เรามาในกับกี้เลือดออกอยู่
ประมาณเท่าไหร่นะหกเหรอหกเจ็ด
ได้อย่าเต้นห้องกัน
อ๋อแค่จะใส่ยาเส้นหอมด้วยนะ อันนี้ไว้กันทากนะครับอ่าเนี่ย ยาเส้นนี้นะครับไว้กันทากโดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวดูเส้นได้ไปแล้ว
โอเคครับพี่ๆตอนนี้ก็กำลัง
เตรียมตัว
รอผล
เนี่ยเตรียมพร้อมเนี่ย
จะกลับแล้วนะครับแล้วก็เราก็ได้เตรียมอาวุธสำหรับตอนเดินกลับนะครับอ่าสำหรับอ่าป้องกันทากนะครับนี่นะครับเป็นน้ำยาเส้นนะ อันนี้เป็นน้ำยาเส้นนะครับมีคนละขวดนะครับขากลับเนี่ยคนละขวดคนละขวดกันนะครับ
สมุนไพร
คือ เราอ่า
เราเรียนเรามา
เหมือน รองเท้าแห้งเมื่อไหร่ก็บีบใส่ทันทีเลยนะครับคือป้องกันได้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์คือมันกัดนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับดีกว่าโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตอนนี้ฝนก็ตก ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ นี่มันข้างเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ว่าจะเก็บอ่าผ้าผ้าชีทออกนะครับแต่แต่ว่าฝนยังตกอยู่
มานะแต่ว่าเรื่องต้องยิ่งเรียกเลยเว้ย
เนี่ย เนี่ยอุปสรรคเราถ้าฝนตกใช่ไหมครับฝนตกเสร็จอ่ามันจะทำให้เราเดินยากนะครับเป็นก้อนหินเนี่ยมันจะลื่น จะลื่นมาก แล้วก็เนี่ยมันตกตลอดเลยครับตอนนี้ ตกไม่หยุดเลยนะ ปัญหาคือ เราเดินยากทีนึงแล้วก็ มันติดด้วย ทากด้วยเนี่ยครับทาก แล้วก็เดินไวก็ไม่ได้นะครับ แต่ก็น่าจะเดี๋ยวรอให้มัน เบาลงสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปแล้วครับ ถ้าไปถึงอ่าวังด้านล่างที่เราจะดำปลานะครับถ้ามันฝนไม่ตกเดี๋ยวเราก็จะดำครับ ก็เดี๋ยวเก็บเลไปบางส่วนนะครับเพราะเราจะทำการเดินกลับแล้วนะเนี่ยเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ยังเหลือบางส่วนนะครับตอนนี้เราก็
เอาตั้งมา
รองท้องอะไรไปก่อน
เอา เอามาเร็วๆ
รองท้องอะไรเนี่ย
เอาตะวันพอเนี่ย
ก็มีปลามาตัวนะเมื่อคืน ลองดูกินปลามาดิ
น้ำ เอา นี่
เอาปลาดู
นี่ถ้าพอเล่นปนตากัน
อืมเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกับฝูงทากอีก
มันว่าอยากกินข้าวขึ้นมานี่ ตอนมากจะได้เดินจะเดินเจ๊นะเจ๊ตากันตัดปักเดียว
เดี๋ยวไปดูปลานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามใจว่าตัดเปลือนี่แต่ว่าตากันเนอะ
นี่ปลา
บ้า
ที่ได้ เมื่อคืนเป็นปลากดนะ
ตายแล้วที่ดูมึงต้นละเม็ด
เป็นปลากดแหม
เราไม่ได้มา
อันนี้เป็นกุ้ยย่างนะ
โบเล่ได้
อ่า ปลากด
อืม
ปรากฏ
แล้วก็กบอยู่
เป็นอ้วน
ในถุงด้านล่าง เอาก็ ผมก็จะกินข้าวกันนะครับเพราะว่า ฝนมันเริ่มตกมาอีกรอบนึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินลำบากตอนกลับนะฮะ เพราะว่าก้อนหินจะลื่นนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้าด้านล่างฝนไม่ตกก็น่าจะไปดำปลาด้านล่างนะครับช่วงบริเวณอ่าแอ่งน้ำด้านล่างนะครับน้ำมันกระแสไม่แรงมาก โอเคเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนนะครับนี่มีปลาย่างด้วยนะ
ข้าวข้าวข้าวแต่เรามาย่าง
โอเคครับ รอบนี้เสียดายนะครับมาน้ำมันเยอะไป แล้วก็เดี๋ยวผมลืมให้ดูนะครับตอนเช้านี้ก็ได้ไปเจอนกนะครับอยู่บริเวณใกล้กับแคมป์เรานะครับ
จะเมาเรียบร้อยแล้ว
มันก็มานอนอยู่บินมันบินไม่รอดนะครับ แล้วก็จับมาไว้ก็เห็นยังไม่บินนะครับนี่นะ
อืมนี่ยังอ๋อมัน
นี่
ก็ตุยสุดเลยน้องก็ได้ยิน
นี่นะฮะ นั่นแหละดิ
โอ้ยเดี๋ยวเนาะ
เออ
เออ
ได้แล้วไป
เลย
ฮะ
นี่ครับเห็นไหม
ได้แล้ว
เอ้ยว่ามละ
นี่ยังไม่ตายนะฮะ
ตาย
โอ้ย
แต่เดียวกูหวังว่าก็ตึ๊
น้องก็ได้ตามเลย
อันนี้นกอะไรครับพี่ๆถ้ารู้จักก็คอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ
เนาะ เออจะ
เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ
เออ อ๋อมันนี่เลยมึง
เอา
อืม
อ่าไม่ปล่อยอ่ะ สงสัยน่าจะ
ไปเร็ว เฮ้ย
มันและเบือน
ต้องปล่อยมันก่อนนะฮะ
มันได้อยากอยากอยากข้าม เออน้ำ
ไม่บินนะ ตั้งแต่ตอนหัวรุ่งแล้ว
เดี๋ยว
ไอ้จุ้งเนี่ย
ไป วันนี้
เดี๋ยวรอดูแล้วว่าจะไปหรือเปล่านะ
เลยมันครบนะยังไม่ได้ชอบครบเฮ้ย ผมพูดยังไม่ได้ ครบเลย
ไปเลยอ่ะเนี่ย
ไม่ตาย
ลงไปเลย
ไม่บินเหรอ
ที่งานก็กิ่งไม้
นี่อำนาจในจริงในรอบนี้ร้อนนี่ในรอบนี้
ให้น้ำก่อนนะ
มึงยาปากแหว่ไหมแล้ว
<laughs> ให้ให้ดื่มน้ำก่อนนะ ไม่รู้มันจะหิวน้ำหรือ
นี่น้องเราทำอะไรนี่งอนเราได้นี่บินมา เออว่าโลกเออโลกมาฟาดร้อยมา
ไม่อ๋อมันนี่เลยมึงไอ้นู่
ตายเลยอย่างมันที่โรงน้ำมัน
อ่าขี้เลยเหรอ ขี้เลย
อืมที่เลยมือกู
ดังมาตอนไหนที่จะคุณรอบเรื่อง
<laughs>
นั่นแสดงว่าอยากไม่ไป
กินน้ำเสร็จขี้เลยนะฮะ มาตั้งแค่แค่ได้เลยว่ามันบินไปยังไงเหรอ
ถ้าแม่มันที่ได้จับตรงนี้ไหนคือจะไม่ได้หรอก
โอ้โหน่าตาดี อยู่ตามมา
นี่นะ
ปอตูนที่ปอตูน
เป่าก่อนแล้วเป่า อ่า เป็นไงบ้าง
เอาเอาลูกดาววงเลย
พอตกน้ำมา
ฮะ
ตายอยู่บน ตายบนนะ
ยังไม่ตายนะ แต่ไม่รู้ไม่ไปนะ เรามาตั้งเลยดิมันไปมั้ย ไม่ยอมไปนะยังไงเดี๋ยวรอดไม่รอดเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ
เราเป็นเป็นน้ำเย็นมันยังเด้อ
น่าสงสารมากเลยครับพี่ เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนะครับ โอเคครับพี่ตอนนี้ผมก็เข้ามาลงมาถึงที่ อ่าข้ามน้ำเลยนะ นี่นะครับเราต้องข้ามน้ำมาแบบนี้นะ พายกระเป๋ามา ก็เราก็อยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ ก็ต้องพายกระเป๋ามาแบบนั้นนะ ผมก็พายมาเมื่อกี้รู้สึกว่าหน้ากล้องจะมีปัญหา ควานมาเร็วข้ามมาเร็ว ผมเปียกหมดเลยเห็นไหม เปียกเทียมเนี่ยเนี่ยลึกประมาณนั้นอ่ะ ต้องข้ามมาอู้ <laughs> เกือบจมหัวเลยครับพี่พี่ โอเค เรา เดี๋ยวผมเก็บของในกระเป๋าก่อนนะฮะ โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อก็ไปถึง ทับเงาะป่าซาไกลนะเดี๋ยว เอออีกไม่ไกลครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายมานะเพราะว่าฝนมันตก คนคนนะถ้ามาจากที่นี่ก็ต้องเปียกกันทั้งนั้นนะ เดี๋ยวขอเช็ดหน้ากล้องก่อน โอเคครับ อืม โอเคนะฮะ แล้วก็พออาบน้ำด้วยในตัว อึ๊บอืม
แล้วมัน ไม่ได้ กี่ไม้
อะ
กี่ไม้
มาสิ
ต้นที่มาว่าตาก็แบบไรนะ
แม่ต้องข้ามน้ำมานะ ก็ตอนกลับเราจะลงไวหน่อยนะครับเพราะว่าทากมันเยอะ เดินเพอไม่มองหน้ามองไม่มองหลังเลย โอเคครับ
ร้องว่า
นี่นะต้องข้ามน้ำแบบนี้นะ
ว่ามันแล้วนะ
ครับผมเราก็ เดินมาก็ เกือบถึงแล้วนะพี่พี่ ด้านหน้าจะเป็นอ่าวังไต่เชือกนั้นที่เขาชาวบ้านเขาเรียกนะ แต่เมื่อก่อนจะเป็นอ่าปีนแล้วก็ ข้ามด้วยเชือกนะเดี๋ยวจะให้ดู ด้านล่างจะเป็นน้ำลงไปนะ เนี่ย ก็สูงพอสมควรนะประมาณห้าเมตรได้ โดยประมาณนะฮะ ก็มีเชือกอยู่ข้างๆเนี่ย แต่ต้องค่อยๆนะ เนี่ยเชือก เดินไปนะ อันนี้เงาะป่าซาไกเขาเป็นคนทำไหมนะครับ น่าจะใช่ผมว่าเพราะเขาเดินบ่อย ความสูงก็ ไปได้อยู่ฮะ โอเค เตะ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 ลื่น
เงินเงินดังเป็นอะไรนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน ก่อนถึงรถนะครับอยู่แถวแถวทับเงาะป่าซาไกนะครับ จะได้เดินสะดวกหน่อยครับ ครับตอนนี้ผมก็ เดินมาจนถึงทับเงาะป่าซาไกแถวบริเวณที่รถจอดนะครับ ก็ ถือว่าสนุกมากนะครับวันนี้ก็ไปหนึ่งคืนสองวันนะครับ ก็เป็นอะไรที่สนุกนะครับแล้วก็ ตอนที่มาเราไม่ได้เจอกับเงาะป่านะแต่ตอนกลับนี่มีอยู่นะครับไม่ใช่ดู อ๋อมีพระมาทำอะไรด้วยนะครับผมไม่รู้ น่าจะมาบริจาคของ อ่าเล็กๆเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะ เมื่อวานผมมาล้างเหมือนล้างหมดเลย นี่นะ เด็กๆ เห็นไหมครับ
แน่นะ แน่นะ
โอ้
ต้นไม้ด้วยฮะดัง
มาถึงจน
ต้นไม้ด้วยฮะดัง
สุดทางเลยนะ
มุ่งวันดำนะ
ก็เดี๋ยวรอคนที่เหลือนะครับ
จ้าน้องยังให้ยัง
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ อี พี สองนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ